ท็อปไม่เจอกันตั้งนานสมัยดีไหมขอโทษนะครับเรารู้จักกันด้วยเหรอคนเมื่อกี้ใครอ่ะแฟนเก่าคุณเหรออืมใช่อะไรนะทำไมคุณไม่บอกฉันฉันอุตส่าห์ทักทยเขาสดิบดีเลยอ้าวทำไมอ่ะ ็พอตอนนี้คุณมีแฟนแล้วไงเวลาคุณเจอแฟนเก่าอะ่ะต้องทาเหมือนไม่รู้จักหรือถ้าจําเป็นต้องทักใครจริงๆอะ่ะคุณก็พูดแค่้พูดว่าอะไรผมจะได้จําไว้ไม่รู้จักเฮ้ย hey, เรื่องแค่นี้เองทําไมต้องโกรธถึงขนาดนั้นไอ้ที่รักแดดร้อนขนาดนี้ทําไมใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นยังไม่กลัวดําเหรอไม่กลัวหรอกคุณเอาเสื้อมาคุุมให้ฉันทําไมเนี่ยคุณรู้ไหมชุดนี้ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเลือกตั้งสามชั่วโมงเลยนะเรื่องนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไม่มีอะไรอะ่ะบางความสวยของคุณได้ทิ้งดูคุณแต่งตัวสิทำไมใส่สั้นขนาดนั้นอะ่ะคุณเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะเมื่อกี้ก็มีแต่คนมองคุณหึงก็บอกว่าคุณหึงสิทำไมต้องมาตะคอกใส่ฉันด้วยถ้าผมบอกว่าผมหึงอะ่ะคุณจะยอมฟังผมไหมคุณก็พูดกับฉันแบบนี้สิว่าคุณไม่ชอบหรือมันไม่สวยอะ่ะแค่นี้ฉันก็ยองฟังคุณแล้ว นี่ครับที่รักผมซื้อมาให้คุณที่รักเนื่องในโอกาสอะไรคะอ๋ออีกไม่กี่วันอ่ะก็วันเกิดคุณแล้วผมก็เลยอยากเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดคุณไงที่รักฉันซื้อของขวัญมาให้ของขวัญเนื่องในวันอะไรอ่ะวันเกิดผมก็ไม่ใช่วันครบรอบหนึ่งปีของเราไงอย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้ซื้อของขวัญให้ฉันอะ โอ้ที่รักเรารักกันก็พอแล้ววันสําคัญอ่ะไม่ต้องไปจําให้มันวุ่นวายหรอกวันสําคัญต้องมีสิปีปีหนึ่งอ่ะมีหลายครั้งด้วยถ้าคุณจําไม่ได้เดี๋ยวฉันจะบอกให้14กุมภาวันวันเลนทายวันเกิดฉันวันเกิดคุณวันครบรอบหนึ่งปีของเราในทุกๆปีมันก็ล้วนเป็นวันสําคัญทั้งนั้นต้องมีของขวัญให้กันสิคุณอ่ะหัดใส่ใจผู้หญิงบ้างโอเคเดี๋ยวรอบหน้าผมซื้อให้คุณก็พูดแบบนี้ทุกครั้งอ่ะช่างเธอะตั้งแต่คบกันมา ฉันไม่เคยได้ของขวัญจากคุณเลยสักชิ้นคุณไม่เคยใส่ใจฉันไม่เคยถามฉันว่าวันนี้ทํางานเป็นไงบ้างกินข้าวหรือย,อยังวันวันคุณก็แต่เล่นเกมสนใจแต่เรื่องของตัวเองฉันเหนื่อยแล้วเอาเลิกกันเถอะหิงเมื่อกี้ฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นมองคุณตลอดเลยคุณรู้จักคุณเหรอว่าอะไรผมจะได้จําไว้ไม่รู้จักไม่รู้จัก